หัวเวินๆมาเลย ใกล้ๆแบบนี้งูนะ งูแต่โอ้ย โอ้ หนามอ่ะ ทิ้งเหรอยกไง จริงมันต้องเป็นคนยกคนเหรอ ทิ้งเนี่ยมันเข้ามาละ มา ถ้าเริ่มจะไกลมาก่อนเหรอ เพราะว่ามันพอมันค่อนกันนี่ยกไปก็ไม่ได้ก็ไม่กะ นะที่มันวางนะเออมันที่วางนะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้กิจกรรมปลูกผักแลกป่าของหมู่แม่ๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้หมู่แม่ๆก็ได้กลับไปแล้วนะฮะ ส่วน ทีมงาน เยาวชนของเขาก็ยังอยู่ครับ เพราะว่าหลังจากที่หมู่แม่ๆกลับไปก็เยาวชนกลุ่มนี้ก็ได้มาอบรมเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้กล้องส่องดูนกเป็นกล้อง ช่องส่องสองตากับกล้องเทเลสโคปเป็นกล้องตาเดียวครับ แล้วก็หลังจากที่อบรมส่องนกกันจน อิ่มอกอิ่มใจกันแล้วนะ ตอนนี้ น้องๆก็มาช่วยกันทำ ลานกางเต็นท์กันต่อนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า วันนี้น้องๆได้ทำลานกางเต็นท์ไปถึงไหนแล้วนะฮะ ไปถึงไหนแล้วพีท
ใกล้แล้วครับ
ใกล้แล้วแล้วเนาะ วงนี้ต้องเอาขึ้นแล้วนะ
ได้ 50% แล้วครับ
50% เนาะ นี่ก็เป็นการ ร่วมไม้ร่วมมือนะฮะน้องนินจาแล้วก็ม้าไม้ของเขานี่น้องบีมนะฮะ ส่วน น้องอ๊อฟไปไหนครับเมื่อกี้
ออกไปหายเป็นหูแล้วครับ
ไปสังเกตการณ์เนาะ ได้ข่าวมีเหตุการณ์อะไรอย่างพวกรถจนรถเฉียวอย่างพวก ไปดูเมื่อกี้
บีมมาต่อ
นี่ฮะขั้นตอนการทำเลี้ยงขอบ อันนี้ยังมันเป็น
มาย้องนะ
วงกลมนะฮะ
เอา แป๊บเข้าที่เสียง ก็บอกว่าแฮม
นี่ฮะขั้นตอนกับใจ การคำนวณกะเอานะฮะเขาใจ
วางแฮม
การวางรัศมีไม้ นี่ ตอนนี้อุปสรรคของเขาก็จะเป็นพื้นหญ้าที่มันเป็น หญ้าจิ้งหยอบหรือไม้ยะลาบนะเป็นไม้ยะลาบเป็นหญ้าจิ้งหยอบมันจะ ค่อนข้างจะเยอะหน่อย เกี่ยวมือพองกันนี่ฮะพิษ
เกี่ยวครับ
เกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวครับ
เกี่ยวอยู่เนาะระวังด้วยเด้อ หลังจากมากจุดแล้วก็นี่ครับ คำนวณให้มันเป็นวงกลม เอาหินติดกันเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเอาดินมันลงเหมือนกัน โอเค นี่ก็เป็น วงกลมที่อันได้แปลงไว้แล้วนะฮะส่วนไม้ลาบตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเคลียร์ออกแล้วก็เอาดินมาถม ในการเคลียร์ต้นไม้ลาบก็เป็นตัวอย่างก็คือนี่ครับเป็นวงกลม อันนี้จะทำเป็นตัวอย่างให้พอนะเดี๋ยวจะมีการแซะหญ้าแล้วก็ดินมาลง แล้วก็พื้นที่บริเวณตรงนี้นะฮะก็จะเป็นลานกางเต็นท์ สำหรับให้นักท่องเที่ยว ที่จะมาแอว หนองเล็งซ้ายของเขาในช่วงหน้าหนาวนี่ ไว้มากางเต็นท์นอนพักกันก็ เกาะกลางน้ำรูปหัวใจที่ปลูกดอกทานตะวันไว้ก็คงจะบานช่วงกลางๆเดือนธันวาครับแล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายก็ พยายามจะเตรียมพื้นที่ไว้รองรับเพื่อมีนักท่องเที่ยวอยากจะมากางเต็นท์นอนดูดาว มาหิงไฟเผาข้าวหลามกินกัน ที่นี่ก็มาได้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวที่มาแอวตั้งภาคเหนือถ้าแวะเวียนมาตั้งพะเยามาแอวที่หนองเล็งซ้ายครับมีร้านกางเต็นท์ มาใจบริการจะได้เข้าแวะเวียนมาดูได้ครับ ก็หมู่น้องๆก็มีส่วนในเรื่องของการช่วยปรับปรุงตัวต้องขอขอบคุณนะครับ วันนี้ครูต้องขอขอบคุณเราทั้ง3คนด้วยนะครับ เรียบร้อยเนาะ โอเคนี่หนึ่งได้ทั้งหมดกี่วงวันนี้1 2 3วงตามเป้า อันนั้นเป็นวงตัวอย่าง โอเค จนเปลี่ยนไม่เอาน้อยละหนาวนี่ <laughs> นินจา จนเปลี่ยนไม่เอาบ้านเฮาพองละ อูจางก็อยู่จางก็
อุ้มจางครับ
ลองอูแบบ สมมุติว่ามีเปลี่ยนอยู่ที่อื่นอยากจะจวนไม่เอา
อุ้มจางครับ
อุ้มจาง <laughs> มาเตอะเนาะ
ครับ
<laughs> มาเตอะ โอเคครับก็ ถือว่าเดี๋ยวน้องๆกลุ่มนี้ครับเขาจะฝึกฝนให้น้อง อู้จ้างนะครับแล้วก็เป็นใกล้จ้างตัวเพราะว่าเขามาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็เดี๋ยว ถ้าจะได้ มาดูการพัฒนาของน้องๆไปพร้อมๆกันกับ G.Folk Sport นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปกันครับสวัสดีครับ